บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอออกนะกุได
ตัวแรก
หรือว่าสบายดีทุกท่านใน เอฟ ซี นี่ก็อีกทีชุดหนึ่งก็ ปิดฝาผนังเลยทีนะตัดไม่ฝาเชื้อราปิดตรงนี้นะครับ
ร้อยสี่สิบ
ของคุณตาเรียกทำอะไรนะ
อ๋อ
เออ
ร้อยสี่สามจุดห้าตัวแรก
จะไปว่ายน้ำเหรอ
swimming อันนั้นมัน swimming
เอาแบบ
ใช่
ตัวนี้สวยเลยเป๊ะเลย
เปไหม
เพราะว่ามันได้ระดับมันได้ นี่ชนเป๊ะ
ได้หรือเปล่า
ตัวที่สอง
ไล่ไล่มาสวยงามเลย
ผมเดินไม่เชื่อแต่เดินมาแถวนี้
ร้อยสี่สิบ สี่จุดห้า โอ้
และสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะได้นาฬิกาใหม่มาไว้ใช้กัน
อืม
นะครับ
ครับวันนี้เราก็มีนาฬิกาใหม่มาจำหน่ายขายกับท่านด้วย
เอาซ้ำกันเบิดเลยบ่ แม่น
ร้อยสี่สิบ
สาม
เป๊ะเลย
ห้านี่มา เอาทุกท่าน
นี่ก็เออนั่น
มาลุยกันเลยดีกว่า
วัด
เบรกอยู่
ข้าม
เอาเบรกเหรอ
ถูกป่ะ
ไม่ได้ โอเคเอา
ไม่ได้เหรอ
มาฮะทุกท่าน
น้ำหรือเปล่าเอ๊ะน้ำน้ำหรือเปล่า
อ๋อ
สวัสดีครับขอต้อนรับ
น้ำน้ำได้เปล่าน้ำน้ำหน่อย
น้ำ เรือขึ้นเรือ
รายการขึ้นครับ
ฮะ เอาน้ำน้ำหน่อย
มาลุยเลย
อ่ะโยนไหม
เออใช่ไหมเดี๋ยวเขาพลังเราแต่งเอามันจะได้สวยชนขบวนพอดีไง
ไอ้หนูระดับน้ำ
ร้อยเท่าไหร่นะพี่
ยิง
อ่าร้อยสี่สามจุดห้า
อันนี้รออาบน้ำก่อนใช่ไหม
อ่ะ เออน้ำน้ำหน่อยมันจะได้ขบวนมันได้ตรงพอดีไง ข้างล่างไงในแต่งข้างล่างแต่งข้างล่าง หรือเปล่า
ตรงนี้ไม่เห็นนะ
เดี๋ยวผม search หาก่อน
นี่นี่ข้างบนนี่
ไม่มี
บนนั่งร้านนี่
ไม่มีดูแล้ว
ฮะ
โน่นไงนายกัปตันขนาดนายกัปตันอ่ะตำรวจเหลืองๆอ่ะ
โอ้
โอ้โหใครหาเจออย่างนั้น
<laughs>
<laughs> อ่ารับน้องดียังไงข้างล่างอะไรแต่งนะข้างล่างแต่งอยู่แล้วแหละ
อ่าโอเค
อืมจะได้ขบวนมันชนพอดีไง
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะกิน
อ้าวเออ เดี๋ยว โอเคครับผมผมว่าทาสี เก็บสีตัวนี้ก่อนเพราะได้ขึ้นมาฝาชราจะได้จบเลยนะครับผม
ร้อยเก้าตัดก่อนนะทุกท่าน ด้านนอกด้วย ยาวเลย
มา ต่อเลยครับ
ต่อเลยบ่ ไป
มีแผงนี้
ไอ้เงา
สั้นไปเปล่า
ไอ้เงา อะไรกันนี่ ยึดป่ะ มันสั้น
ประมาณ สอง
ได้แล้ว
ใช่
ผมก็ตามแล้ว ลุงยกเอาวัดดูเอาต่อเลย
มันห้าไป
ช่างสีในตำนาน
ไหนไหน
ไปตรง
มันเหมือนมันบานออกนิดนึงอ่ะ
บานออกนะอืม
ครับ
ต้องวัดที่ละเป็นแผ่นเป็นแผ่นแล้วมั้งเนี่ย
เอออ่ะมีเท่าไหร่นะ หนึ่งสี่สี่
เออเอา
หนึ่งสี่สี่
อืม อันนี้เอาไว้
จะเป็นช่างสีเหรอ
จะสีแล้ว
เออ
จะสีเป็นช่างที่ไม่เคยถนัดสักทีเลย
ใส่ช่องนั้น
วันนี้เป็นช่างสี
ทำไปงั้นแหละ
ช่างสีชั่วคราว
ทำไปงั้นแหละไม่เคยรู้เรื่องแล้วสิ่งสีเนี่ย
ดีก่อนนะ
อืม รออีกแล้ว
ได้เดี๋ยวเดินไปเดินมาจะครบไปแล้ว
ทำไมมันเหม็นจังเลยพี่บ่าว
เออผมก็เดินไปเดินมาแล้วสองนาทีแล้ว
ทำไมมันเหม็นจังเลย เสร็จเลยเหรอ ข้างบนไม่ทาบ่
เอา ไม่ได้กัน ทำของนั่นทำของในไทยคนหนึ่ง ทำทำสีเลย เอากล้องกันเลย
ฮะ
จะเอากล้องมากัน
อ๋อ ได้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  ตอนนี้พี่บ่าวก็กำลัง
เออ
ยกบันไดนะพี่
สวัสดีครับ
ยกถังสีแล้วนะครับตอนนี้
ครับผม
ขึ้นไปด้านบนเหมือนจะมีอะไรหรือเปล่า
โอ้ นี่
เก็บสีนะพี่บ่าวเนาะ
โอ้ไปแล้ว
เก็บสีนะสิ
เออ
นะ
เหล็กที่เรา
รอรอก็ดูที่
เสริมขึ้นไปเมื่อกี้เนาะที่จะยึดไม้ระแนง
อีกนิดหน่อย
เอาเก็บสีก่อน นี่คือช่อง YouTube บ่าวไทโซ่นะพี่
ครับผมเดี๋ยว
นี่
ช่องช่องดัง
โอเคครับเดี๋ยวงานต้องทำ
โอเคยัง
เดี๋ยวพี่บ่าวลุยด้านนี้
อ่ะ
โอเคยัง
เดี๋ยวผม
พอยังล่ะ
ผมกับทีมงานบางส่วนจะ
พอยัง
ได้เป็ดยัง
อยู่ด้านนี้กัน
ไม่เจ้าพอยัง
ช่วยได้เป็ดเลย ช่วยได้เป็ดทำไม
ได้มาโอเค
นี่นานๆนานๆชื่อพี่บ่าวจะได้ออกช่องนี้สักทีนะ
โอ้
ใช่
ธรรมดา
ไม่ธรรมดานี่
ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เบรกอยู่
โอ้ตายแล้ว
มาเอากัน
อ่ะ
เอาฝากเนื้อฝากตัวครับผมบ่าวไทโซ่นะครับผม
กินเลย
บ่าวไทโซ่ครับ
เราเตรียมเผาเนื้อ จับ ได้ไหม เลีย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 
เลียไหม
ต้องเรียนมันได้เปล่า
เลียเลียไอ้ยาว ฮะ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ได้ไหม
ฝากเนื้อฝากหนังด้วยครับผม
เลียเลียเลียไปนี่
เลียเลีย เลียใบหนึ่งครับ
เลียเดี๋ยวจะไปนี่
เรีย
เลียเลียหน่อยผมกลัวเลียเลียเลียเยอะเกินไป
เปิดก่อน
เปื่อยเลียเยอะ
เมื่อวานมีในคลิปสิบยี่สิบนาที
ชอบเรียนอันนั้นเหรอ
เมื่อวานเหรอ
กลัวอะไร
เมื่อวานเหรอ เราเดินที่วันนอนทั้งวัน
วันนอนทั้งวันเลยเหรอ
ไม่ได้สถิตเลย ไม่เต็มมือเลย
มาคืนมา คนที่
เล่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 
นี่ก็เรียนนะครับผม
มาครับผมน่าจะได้ครับผม
เที่ยงนี้มีเฮ
เรียบัตร
เที่ยงนี้มีเฮ
พี่บ่าวเผยแล้ว
ล่าสุดเที่ยงนี้มีเฮ ไม่บอก
ติดมุมติดมุม
คืออะไรไม่บอก
ติดมุมนิดนึง
ตัดไม้
นิดนึงเหรอยังไม่ได้ครับดิ
นี่เอ๊ะ
เก็บไว้คนเดียวเหรอ
เดี๋ยวรอก่อน
เอ๊ะ
รู้จะคนเดียวพอ
ในบ้าน
ดีนะ
รอบนี้ชัวร์
มาเรียนแล้ว
หลายเรียนด้วย
มาพี่ รอบนี้น่าจะของจริงแล้ว
ดูพี่บ่าวนะคะทาสี
เรียนหลายครั้ง
เป็นช่างสีชั่วคราว
จะเป็นจะเป็นจะเป็น
อารมณ์
ติดเป๊ะเลย
อารมณ์อีก โอ้สวย
เฮ้ยเลยบอก
กินเลย
นี่ไม่ต้องยิงก็ได้มันอยู่เลย
โอ้
บ้านหลังนี้เสร็จไปแล้วเกินครึ่ง
หรือเปล่า
โอเค
สวย
ช่างสีในตำนาน
ยังไม่
ตัดอีกหนึ่งแล้ว
ยังไม่แปดนาทีเลย
นะ ยังเหรอ
อืม
จริงเหรอ
ทาให้ถึงแปด
ยังไม่รู้เวลาดูไม่ได้
นี่กดลงนะ
เอาเนี่ย
ถอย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 หน่อย
ไม่ทายถึงแปดที่หลัง
ผ่านแล้วนะสี่สิบแปดนาทีเล็กสองเส้นเอง
สวย
ยี่สิบนาทีเลยสองเส้นนะ
อ๋อ
เอาละครับผม
แผ่น
เดี๋ยว
โอ้โหตายิง เข้ามากเลย
ต่อ
ไม้ฝา
ไม่คมชัด
เดี๋ยวเราไปตรวจสงครามก่อน
วันนี้ต้องทำใบพัดไวนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคลิปยาวเกิน
อือหือ
นะคลิปยาวเกินทำให้เปลืองแบตเตอรี่นะ
โหลดชาร์จด้วย
ก็ทำให้ร่างกายมันล้าด้วยนะ
เดี๋ยวให้พี่พี่ปิดพี่ปิดก่อน กัปตันก็ยิงพุทธาพุทธาอยู่ตรงนี้
ครับผม ใช่เดี๋ยวรอพี่กลับก่อน
นะ กัปตันจะไม่ถ่ายคลิปยาวหรอ
ใช่วันนี้คลิปสั้นดีกว่า
ใช่